สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ Reaction ครับผม วันนี้เรามา Reaction Official Trailer นะครับ มาแล้ว Vice Versa นะครับผมรักสลับโลกมา ซึ่งนิยายก็มาอยู่ที่ตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Vice Versa รักสลับโลกนะครับผมสองเล่มเลยนะครับผมจากทางแจ่มใสเนาะก็เตรียมเอาไว้นะครับ ไม่ได้เอามาอ่านเอามาแจกนะครับผมเดี๋ยวรอซีรีส์ on ก่อนเดี๋ยวเรามาแจกกันเนาะเพราะว่าเรา reaction ไงเราก็จะแบบไม่อ่านอยู่แล้วเลยอาจจะลุ้นๆไปกับทุกคนแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้มีสองเล่มนะเขาต้องทำสองเล่มให้จบภายในกี่ตอนเนี่ย อืม อ่ะทีนี้มาพูดถึง Vice Versa ก่อนความน่าสนใจมันคืออะไรจ๊ะ เราเห็นมันตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวตอนงาน Line Up ปี สองพันยี่สิบสอง นะ แล้วเราก็พูดไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องดังมากๆในปีนี้แน่นอน ไม่รู้จะพูดเกินจริงป่ะนะ แต่ปกติดูไม่ค่อยผิด อย่าทำให้ผิดหวังละกัน เออ แต่คิดว่ามันจะดังมากๆครับในปี สองพันยี่สิบสองสำหรับเรื่องนี้ด้วยความที่บทมันน่าสนใจมากตอนที่เปิดมาใน trailer ที่เป็น teaser pilot อันแรกเนี่ย ตอนในงาน Line Up สองพันยี่สิบสอง เนี่ยขนลุกมาก เป็น teaser ที่ขนลุกมากๆนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันมากับเพลงที่เธออยู่ตรงนั้นเธออยู่กับฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันใช่ไหมของ Three Man Down ป่ะ เพลงข้างกันนะครับผมซึ่งแบบโหขนลุกมากตอนดู teaser แล้วก็มีโอมนนนเล่นอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่ายังไงเรื่องนี้ก็คือปังแน่นอนนะครับผมเพราะตอนนั้นผมดูแล้วขนลุกแล้วก็พูดเลยไว้เลยว่าตอนนั้นน่ะ pilot teaser ยังไงก็ต้องคนเกินล้านคนเรื่องแรกตอนที่ออกมาใน Line Up ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเป็นเรื่องแรกที่ยอดวิวเกินหนึ่งล้านนะครับผมก็พอตอนนี้รอมาประมาณเกือบเกือบ เจ็ดเดือนนะครับผมเราก็ได้ดูกันแล้วนะครับผมกับ Vice Versa รักสลับโลกทีนี้ผังมันมีการเปลี่ยนมันไปลงวันเสาร์ปกติเนี่ยเราเห็นซีรีส์วายของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จะลงวันศุกร์เพราะมันศุกร์แห่งความสุขนะครับผมแต่ทีเนี้ยมันเปลี่ยนตารางไปลงวันเสาร์ทุกสองทุ่มครึ่งแล้วมีย้อนหลังบน YouTube พร้อมกันทั้งโลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า จะไม่มีแอปพลิเคชันไหนอีกแล้วนะครับไม่ต้องไปดูตามแอปพลิเคชันย้อนหลังอีกแล้วนะครับเพราะมันจะลง YouTube พร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็ลงทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ที วี ยี่สิบและย้อนหลังน่าจะประมาณสักสามทุ่มครึ่งหรือสี่ทุ่มประมาณนี้แหละแต่ลงทาง YouTube นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูพร้อมกันทั้งโลกนะครับกับเรื่องนี้คือแบบ ความน่าสนใจของมันคือตรงนี้แหละมันคือการปั่นเทรนด์พร้อมกันทั้งโลกกับเรื่องนี้นะฮะ Vice Versa รักสลับโลกทีเรื่องย่อเรื่องย่อคืออะไรตัวเด่นของเราคือซีกับจิมมี่เนาะซีจิมมี่เนี่ยซีเขามาในบทชื่อตัวเองเลยคือทะเลนะครับผมส่วนจิมมี่เนี่ยบทชื่อปืนนะฮะสองคนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรื่องมันแฟนตาซีตรงที่ว่าตัวทะเลเนี่ยเหมือนกับว่าเขาตื่นเข้ามาในร่างของคนที่ชื่อว่าเทสเทสเนี่ยก็คือ Ohm pawat นะครับก็คือตัวซีไปอยู่ในร่างของโอมทะเลไปอยู่ในร่างของเทสนะครับไปอยู่ในร่างนั้นตื่นมาปุ๊บแล้วก็มาเจอกับปืนนะครับปืนเนี่ยก็คือจิมมี่เป็นดาราหนุ่มนะครับที่เหมือนกันก็คือว่าอยู่ดีๆก็เกิดอุบัติเหตุนะครับผมแล้วก็ต้องตกมาอยู่ในร่างของทันทันก็คือเล่นโดยน้องณนนท์นะฮะ และทั้งสองคนเนี่ยก็มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งนะครับที่ไม่คุ้นเคยนะฮะโลกนี้ก็จะมีความประหลาดประหลาดอาจจะคล้ายโลกเราแต่มีบางอย่างที่มันแตกต่างกันนะฮะแล้วและก็ต้องตามหากุญแจนำทางของกันและกันเพื่อจะให้กุญแจนำทางเนี่ยเป็นคนพาพวกเขาเนี่ยกลับไปสู่โลกที่เราอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะฮะซึ่ง ปัญหาคือการที่จะเอากุญแจนำทางกลับมาได้เนี่ยปัญหาคือเขาต้องช่วยสานฝันคนที่เขาไปเข้าสิงร่างเนี่ยให้ทำฝันให้สำเร็จก่อน แล้วก็ต้องเจอคนที่เป็นกุญแจนำทางของตัวเอง เพื่อจะพาตัวเองอะกลับมาสู่โลกปัจจุบันให้ได้อ่าทีนี้เนี่ย ก็จะมีหมอเจี๊ยบและละนาเนี่ยเป็นคนคอยไกด์ว่าเอ้ย ทะเลนะเธอมาอยู่ในร่างของเทสนะฉันรู้ว่าเธอเป็นใครเธอเป็นคนที่มาจากโลกใช่ไหมเธอจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะกลับไปบนโลกของเธอได้อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นคนคอยไกด์ตลอดเวลาพร้อมๆกับมีเพื่อนๆที่จะมาช่วยในการภารกิจพิชิตฝันแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็จะมีเพื่อนของกลุ่มตัวเองเนาะตัวเทสก็จะมีเพื่อนของเขาตัวทันก็จะมีเพื่อนของเขานะฮะเพื่อนก็จะแสดงโดยเปปเปอร์นะครับผมมีบูมนะครับแล้วก็มีนีโอแล้วก็น้องอู๋ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนของแต่ละคนเนาะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมกันอยู่ในวงสมาชิกวงชื่อวง Friend Credit สำเร็จตามฝันปุ๊บ ถ้าเขาเจอกุญแจนำทางของกันและกันเขาก็จะสามารถกลับมาบนโลกได้อันนี้คือเรื่องย่อทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าพอเป็น trailer แล้วจะเป็นยังไงจะขนลุกเหมือนตอนดู Pilot Teaser ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองมาวิเคราะห์กันเมื่อดู trailer แล้วนะครับตามสไตล์ของช่อง ATH Channel อ่ะวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณทาง จี เอ็ม ที วี ก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ X นะครับผมผู้กำกับของเรานะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Vice Versa ครับรักสลับโลก
ผมเคยคิดนะ ว่าโลกคู่ขนานน่ะ มันมีอยู่แค่ในหนังหรือไม่ก็ในนิยายเท่านั้นแหละ จนกระทั่ง จมน้ำตาย แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา อยู่ในร่างคนอื่น บนโลกอีกใบ
เนียนมาก
ขอต้อนรับสู่ สมาคมคนไทยในต่างโลกจ้ะ
คนไทยในต่างโลกว่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นแค่แหล่งรวมตัวของคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
สมาคมพี่นี่พาผมกลับโลกเดิมได้ปะ
อันดับแรกเราต้องหาคนที่ข้ามโลกมาเหมือนกัน
อืมก็คือสมาคมนี้
ไอ้เทสเป็นไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลย
กูถามอะไรมึงหน่อยดิมึงเคยตายปะ
พวกพี่เรียกคนที่เราตามหาเนี่ยว่ากุญแจนำทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
คำแนะนำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะ ใช้หัวใจนำทาง
เฮ้ย
ไอเนี่ยชื่อไอทันเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกับเจ้าของร่างเนี่ย
โรมิโอจูเลียต
แต่ติดอยู่นิดเดียว นี่ใช่ไอทันแน่วะ ไอทันที่โลกโน้นอะมึงชื่ออะไรวะ
กูให้ทาย
แจ็คปะ
มั่ว
งั้นก็โรส
ไม่ใช่เว้ย
ไอแดง
แดงบ้านมึงดิ
แล้วเราสองคนเนี่ย ไม่คิดกันบ้างเหรอ
ถ้ามันใช้เช็ดฝุ่นได้
เฮ้ ย
มันคงต้องลองเช็ดที่ใจมึงหน่อย กูว่าหัวใจมึงไม่ได้ใช้งานมานานสักพักใหญ่เลยว่ะ
พวกมึงนี่พี่แป้งที่กูจะชวนมาช่วยเขียนบทอะ
ตั้งแต่มีพี่แป้งเข้ามาในทีมอะบทของพวกเราไม่สนุกขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
อ๋อเป็นบทภาพยนตร์เหรอไม่ได้ประกวดร้องเพลง
ก็มึงเคยบอกนี่ ว่ามึงรู้สึกว่าพี่เขาพิเศษอะกูว่าเขาก็น่าจะเป็นกุญแจนำทางของมึงนะ
แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากูกับมึงจะเป็นกุญแจนำทางกันซะเองนะ
ถ้ามันใช่นะเว้ย เรากลับกันไปนานแล้ว
ขอให้คนคนนั้นเป็นกุญแจนำทาง
ขนลุกคนละแบบ
มึงกำลังขโมยชีวิตคนอื่นนะเว้ย
แล้วมึงจะทิ้งกูไปจริงๆเหรอ
มึงนี่แหละทิ้งกู
ทุกคนแม่งก็แค่ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองทั้งนั้นแหละ
มึงว่าเราสองคนอะ ข้ามโลกมาเรียนรู้อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาอะไรอะ
ทิชชู่ไงกูเลอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูเช็ดให้มึงเอง งอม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 
เงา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  โอ้ยตาย โอ้ยตัวแตกตัวแตกแน่นอนตัวแตกแน่นอน โอ้ย โอ้ยตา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 ยไม่ห่วงใจกันเลยจ้ะโอ้ยตายตายตาย อ่ะอ่ะ โอ้ย เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราเห็นอะไรกันบ้างนะครับผม เราเข้าใจผิดเนาะเราคิดว่าเขาประกวดร้องเพลงเนาะเอาไม่ใช่เขาประกวดเหมือนกับเป็นประกวดน่าจะเขียนบทภาพยนตร์หรืออะไรอย่างนี้ไหมอืมในอีกโลกหนึ่งเนาะเรื่องราวมันก็คือเล่ามาแหละเหมือนที่เราพูดก็คือว่าเขาเปิดมาด้วยการที่เหมือนกับว่าตัวของ ทะเลเนี่ยไปที่ทะเล อ่าแล้วก็เหมือนไป เหมือนไปทอดใจทอดทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็คือมีการเหตุการณ์คือตกน้ำลงไป แต่ตอนก่อนตกน้ำมีนาฬิกาทรายถือไว้ด้วยอันนี้เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถือถือนาฬิกาทรายไว้ หรือว่าเขารู้ความลับอะไรเกี่ยวกับอีกโลกนึงมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไม่รู้อ่าทีนี้เนี่ยพอตกน้ำไปปุ๊บเขาก็ มาโผล่อีกโลกหนึ่ง บนร่างของเทสนะครับก็คือโอมซึ่ง เรารู้สึกว่าการที่จะมาจากโลกนึงไปสู่อีกโลกหนึ่งได้มันมาด้วยสภาวะโคม่านะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนที่เขามาอยู่อีกโลกหนึ่งอ่ะมาอยู่ในร่างของเทสอ่ะเราว่าเทสก็โคม่าเหมือนกัน เราเลยคิดว่าถ้าหลักเป็นแบบนี้มันหมายความว่า ตัวเทสกับตัวทันน่ะในโลกเนี่ยน่าจะอยู่สภาวะที่โคม่าหรือใกล้ตายหรือต้องตายแต่ยังทำตามความฝันไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อตัวของ นี่ยังไม่อ่านนิยายนะอย่าเพิ่งขอให้ขอเดานิดนึงเมื่อตัวของทะเลกับตัวของปืนข้ามมาจากโลกมาอยู่ในร่างนี้กลไกของการข้ามโลกนั่นคือเราตายจากโลกหนึ่งแล้วอยู่ในภาวะโคม่าแล้ววิญญาณของเราก็ ข้ามมาอีกโลกคู่ขนานหนึ่งแล้วมาอยู่ในร่างของคนที่ใกล้ตายเหมือนกัน อืมถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยทะเลมาอยู่ในร่างของ เทสที่ใกล้ตายปืนก็มาอยู่ในร่างของทันที่ใกล้ตายแต่ปืนมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตอนที่ตื่นมาเนี่ยเอ่อในร่างของเทสเนี่ยเทสจะมีร่างกายสะบักสะบอมมาก คิดว่าก็น่าจะใกล้ตายเหมือนกันน่าจะตายไปแล้วหรือโคม่าไปแล้วแล้วเหมือนวิญญาณออกจากร่างตัวเขาทะเลก็เลยเข้ามาสวมร่างนี้แทนเพราะฉะนั้นกฎของการกลับไปมันคือการทำให้ร่างร่างเนี่ยสำเร็จตามความฝันก่อน มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งสุดท้ายของคนตายที่อยากฝากไว้อะว่าเธอช่วยสานฝันให้ฉันหน่อยได้ไหมที่ฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยเหมือนกับว่างั้นการที่เขามาอยู่อาศัยร่างเขาอยู่ในโลกคู่ขนานนี้ก็คือต้องมาสานฝันให้เขาด้วย อ่ะเลยคิดว่าน่าจะเป็นกลไกอย่างแรกนะถ้าเราน่าจะเป็นแบบนั้นชอบฉากที่ตอนวิ่งออกมาจากโรงพยออกจากห้องพยาบาลมา แล้วตัดภาพมาเป็นโอมอ่ะคือแบบ มันซิมมันแบบ seamless มากอ่ะคือแบบ คือมันเชื่อมกันเป๊ะมากอ่ะจนรู้สึกว่าเฮ้ย ท่าน น้องซีเล่นเป็นโอมหรือโอมเล่นเป็นซีวันเนี้ยคือใครเล่นเป็นใครวะแต่เล่นได้ดีมากอ่ะอืมคือเชื่อมกันดีมากตรงนี้ ต่อมาคือเขาก็มาพูดถึงว่าเขามาถึงโลกนี้ปุ๊บก็มาถึงแบบชมรมคนไทยในต่างโลกเนาะเขาก็จะแสดงว่ามีหลายๆคนที่เป็นคนไทยที่ ที่ตายมาแล้วก็มาอยู่ในโลกนี้หรือว่าเกิดกำลังจะตายแล้วมาอยู่ในโลกนี้แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กันแล้วก็ไม่สามารถจะกลับไปได้เพราะไม่สามารถจะสำเร็จความฝันหรือไม่สามารถจะเจอกุญแจนำทางของตัวเองได้ก็มีการเล่าว่าคุณต้องเจอกุญแจนำทางของตัวเองก่อนแต่การจะเจอเนี่ยต้องใช้ใจในการจะเจอนะครับผมซึ่งก็มาเป็นฉากหลักๆก็คือฉากที่เขามาอยู่ในผับแล้วเขาก็เจอกับตัวของนันนนท์ที่เดินเข้ามา อืมแล้วก็มีการตัดภาพไปที่ซี แล้วก็ หมุนภาพไปที่โอมซึ่งเราชอบสายตาตอนซีกับโอมอันนี้มากเลยอ่ะมันเป็นสายตาเดียวกันอ่ะมันทำยากนะจ๊ะมันถ่ายสองช็อตแต่มันต้องทำให้คนสองคนมีสายตาที่เหมือนกันเพราะอยู่ในร่างเดียวเพราะเป็นคนคนเดียวกันน่ะมันยาก อันนี้ต้องชมว่าน้องเล่นออกมากันดีมากนะและซีนที่เหมือนกับมองผ่านตู้กระตู้แบบตู้ตู้กระจกรัวๆตัวนี้ออกมาฉันนึกถึงเลยไหมฉันนึกถึงโรมิโอจูเลียตเวอร์ชั่นของลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ ถ้าหาภาพมาได้จะมาแปะให้ดูนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็มารู้ว่าโอโอเคมันว่าคนที่ชื่อทันเนี่ย ไม่น่าจะ เป็นคนที่อยู่บนโลกนี้น่าจะตอนที่ใน teaser มันหลุดคือเหมือนทันร้องเพลงของบนโลกเราเขาก็เลยจับได้ว่าน่าจะมาจากโลกเดียวกันเหมือนกันชอบซีนที่เหมือนกับว่า ตัวณนนท์กับโอมอยู่ด้วยกันอ่ะ เออ ที่เหมือนกับนั่งอยู่ในวงเล่าอ่ะอันนี้น่ารักมากซีนหนึ่งแล้วก็มันมี ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเราเริ่มคิดแล้วถ้าสมมติว่าปกติเราเห็นตอนแค่เพื่อนกับเพื่อนเป็นโอมจีบณนนท์เนาะเป็นเหมือนกับโอมรุกณนนท์อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นณนนท์รุกโอมบ้างเพราะว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นจิมมี่ที่ต้องรุกซีถูกไหมมันก็จะเป็นณนนท์รุกโอมเฮ้ยเราอาจจะได้เห็นอีกมุมนึงที่เราไม่เคยเห็นก็ได้นะ น่าสนใจ อ่าทีนี้เขาก็จับได้แล้วว่าเป็นปืนแล้วก็เปิดตัวละครอย่างหมอจิมมี่เข้ามานะครับผมว่าแล้วก็ถามว่าบนโลกของตอนที่บนโลกเป็นใครเขาบอกเป็นดาราชื่อดังเนาะแล้วให้เดาว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยชอบซีนที่เหมือนกับอยู่ใน ตึกที่กินอาหารกันน่ะ มันรู้สึกเป็นซีนที่น่ารักมากเลยอะแล้วเหมือนกับอีกคนนึงเหมือนใส่ชุดคลุมที่เหมือนชุดคลุมอาบน้ำอะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ชุดคลุมอาบน้ำหรอกแต่เออเป็นเป็นชุดที่น่ารักมากแล้วเราจะเห็น character ของตัวน้องซีเล่นน่ะคือเล่นเป็นแบบ เขาเล่นนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะเขาเล่นเป็น character ที่รู้สึกว่าแบบเราเห็น character ชัดเจนมากเลยว่าแบบ ว่า character คือแบบคนหนึ่งดูจะเป็นคนที่แบบห้าวห้าวกล้าวกล้าวกล้าวใจนิดนึงอีกคนนึงดูจะเป็นคนที่แบบนุ่มนิ่มนิดนึงซึ่งแบบ character ค่อนข้างออกมาชัดอยู่เลยประมาณนึงมันน่าจะเป็นตัวกำหนดโพลแหละว่าโพลจะเป็นแบบไหนเนาะอืมถึงอยากถึงคาดหวังนะว่าเราจะเห็นเป็นณนนท์รุกจีบโอมหรือเปล่านะครับผมในเวอร์ชันนี้ อ่าทีนี้ก็เห็นเขาก็จะมีความฉากความน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยให้เราดูนะครับผมแล้วก็เริ่มถามแล้วว่าตกลงอ่ะมันเป็นกุญแจนำทางของกันเราเป็นกุญแจนำทางของกันและกันหรือเปล่า อืมแล้วก็เปิดตัวละครตัวนึงขึ้นมาก็คือ น้องน้ำตาลนะครับซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็เหมือนจะเป็นคนที่มาชอบตัวของตัวทันหรือตัวปืนหรือเปล่านั่นเป็น character ทำให้ตัวของทะเลหึง อืม แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าน้ำตาลเนี่ยจะเป็นกุญแจนำทางของ ของปืน อืม ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าเริ่มเข้าสู่ part โรแมนติกแล้วแหละว่าทั้งสองคนจริงๆก็อาจจะเป็นกุญแจนำทางของกันและกันนั่นแหละแล้วก็ถ้าเป็นแต่ทำไมถ้าเป็นกุญแจนำทางกันและกันทำไมถึงไม่กลับสักทีนะก็อาจจะเพราะว่าทำตามความฝันยังไม่สำเร็จหรือเปล่าอ่าแล้วก็จะเห็นความแต่ละซีนที่ออกมานะครับเยอะแยะหมดเลยแล้วก็เป็นความน่ารักของโลกที่พี่เอ็กซ์สร้างขึ้นมาเนาะว่าให้มันเป็นคู่ขนานเนาะเราจะเห็นการที่เหมือนกับว่าต้องปีนขึ้นไปบนดาดฟ้า หรือว่าจะเป็นซีนที่เหมือนกับหิมะตกในกรุงเทพอย่างนี้อ่าซีนที่วิ่งอยู่ในสวนเบญจกิติชอบมากเป็นซีนที่สวยมากแล้วก็วิ่งแบบเล่นว่าวกันนะครับ แล้วก็มีการที่เหมือนไปเดินข้ามทะเล เหมือนเป็นทางเดินปกติขี่หลังกันเดินข้ามทะเลอะไรแบบนี้แล้วก็แต่โยนกระดาษในตอนที่เป็น teaser pilot เขาโยนกระดาษใสเนาะแต่อันนี้เป็นโยนกระดาษปกติก็เลยคิดว่าไม่รู้จะเอากระดาษใสกลับมาใช้อยู่หรือเปล่านะฮะแต่จะบอกว่าไม่มีกระดาษใสก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาอะดูประวัติของตัวทันกับตัวเทสอะที่เหมือนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะในนั้นน่ะเป็นกระดาษใส เออเขาเลยต้องไปส่องกับไฟเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าอาจจะมีการใช้กระดาษใสในเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่แค่สงสัยแค่ตอนโยนกระดาษเฉยๆว่าตอนโยนกระดาษมันเหมือนไม่ใช่กระดาษใสไงมันเป็นเหมือนกระดาษขาวเนาะแต่ที่เราจะเราจะเห็นคือมันจะเห็นความที่มันรู้สึกว่าเป็นโลกที่เหมือนกับเราแหละแต่มันไม่เหมือนมันมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปซึ่งพี่เอกเขาคงจะปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะอาจจะเป็นการใส่เสื้อผ้ารูปแบบการใช้สีเสื้อต่างๆก็จะมีความไม่เหมือนกับโลกเราประมาณหนึ่งความน่าสนใจมันตอนจบคืออะไรตอนจบคือ ขนมเลอะแล้วก็มา เช็ดด้วยปากแล้วก็งำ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 คือบ้าบออ่ะ คือน่ารักมากคือเธอขายซีดีไปเธอแบบน่ารักอ่ะคือแบบตายเลยฉันหลงแล้วเนี่ย จิมมี่กับสี โดนตกเป็นที่เรียบร้อย อ่าทีนี้ก็เออจะเห็นการใช้สำลีแต่สำลีอันนี้น่าจะเป็นสำลีตอนโฆษณานีเวียนะครับที่เหมือนแบบเป็นตัว cleansing ปะก็น่าจะใช้สำลีในการเช็ดอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าเอาโลกนี้เขาใช้สำลีแทนสมงสบู่กันออกไม่ใช่น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นตอนโฆษณาเฉยๆ อ่าก็ โหมีแต่ซีนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะเขา รวมมาแต่คิดว่าในมือของพี่ X แล้วก็การแต่งของจิติเรนเนี่ย ไม่น่าไม่น่าใส่ขนาดนี้น่าจะมีความดราม่าอยู่เยอะพอสมควรนะฮะก็ต้องลองมาดูกันว่ามันจะดราม่าสักแค่ไหนนะฮะมันจะดราม่าแบบไหนนะคิดว่ามันน่าจะมีอะไรให้เล่นในเรื่องของประเด็นดราม่าอยู่พอสมควร แต่ตามสไตล์ของ จี เอ็ม เอ็ม คือมันจะดราม่าไม่หนักมาก ขนาดแบบหนักๆด้วยความที่เป็นการเปิดตัวคู่ใหม่เพราะฉะนั้นมันจะแบบดราม่าถ้าดราม่า อี พี หนึ่งหนักๆ อี พี หนึ่งต่อไปจะแบบไม่หนัก จะเป็นแบบนี้เป็นสไตล์ของ จี เอ็ม เอ็ม นะฮะแต่ก็ไม่แน่เพราะว่า ก็ไม่รู้อ่ะเพราะเพราะว่าถ้าสองคนนี้เขาแสดงแบบดราม่าหนักๆได้แล้วถ้าดราม่ามันจำเป็นกับการเล่าเรื่องมันก็อาจจะมีดราม่าเยอะก็ได้นะฮะใครอ่านนิยายแล้วมาบอกได้นะคะว่ามันดราม่าหรือมันตลกหรือมันอะไรแบบนี้ลองมา spoil กันได้แต่ไม่ต้อง spoil ในเรื่องเนาะ โอเคก็ ถือว่าเป็นไงชอบมากแล้วรู้สึกว่างานภาพ aesthetic มากคือมันสวยมากงานศิลป์ของภาพมันแบบ มัน art อะแล้วมันสวยจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราจะได้เห็นภาพอะไรที่แบบน่าสนใจหลายๆมุมมองใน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 การดูซีรีส์เรื่องนี้เนาะ แล้วมันจะมีฉากที่เหมือนกับว่าตอนที่ซีอยู่ใน เข้าใจว่าจะเป็นตัวทะเลอยู่เนาะตอนที่อยู่บนโลกอะแล้วก็ตอนที่ปืนอยู่บนโลกหรือเปล่ามันจะมีฉากที่เหมือนพ่อแม่มาแล้วมีพ่อแม่มาจับแล้วก็ร้องไห้คือเราไม่แน่ใจว่าอันนี้คือโลกไหนว่าเป็นโลกคู่ขนานหรือเป็นโลกปัจจุบันที่เราอยู่กันนะฮะคือเราไม่แน่ใจแต่คิดว่าสุดท้ายน่าจะกลับมาครองคู่กันบนโลกนี้ อืมได้แล้วก็คิดว่าร่างกายจริงๆอาจจะโคม่าอยู่ยังไม่ตายนะฮะแล้วก็เอาวิญญาณกลับมา และที่อึ้งคือว่าในกระดาษใสอ่ะมันจะระบุปีสองห้าหนึ่งแปดซึ่งแบบเก่ามากก็คือเป็นเรื่องในอดีตมากเท่ากับว่าที่เขาย้อนกลับไปตรงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าปีสองห้าหนึ่งแปดของแต่ละยูนิเหมือนแต่ละ verse อ่ะเหมือนกับแต่ละโลกมันมันมันคือปีเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันดำเนินปีแบบ ปีเท่ากันหรือเปล่าหรือเป็นปีแบบลักษณะเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ลูกเล่นมันเล่นได้เยอะมากด้วยความที่มันมีโลกที่มันคู่ขนานและมันมีความแตกต่างกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าเดายากมากๆเพราะว่าด้วยความที่ลูกเล่นมันใส่มาได้เต็มเต็มที่เลยว่าแต่ละโลกอาจจะมีความที่มันไม่เหมือนกันกิมมิคแต่ละโลกก็จะมีความที่มันแตกต่างกันแต่ที่แน่ๆคือนอกจากลูกเล่นที่มันหลากหลายแล้วทำให้เราเดาไม่ถูกทางเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่ว่าตัวละครสองตัวเนี่ยมันไม่เคยเห็นหน้ากันเลย มันจะเคยเห็นหน้ากันในบทของตัว ในบทของโอมกับณนนท์ถูกไหมก็คือตัวทันกับเทสเนาะแต่มันจะไม่เคยเห็นหน้าจริงๆกันเลยว่าหน้าจริงๆของตัวเองในโลกของตัวเองอ่ะคือหน้าตาแบบไหนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิมมิคอีกว่าถ้าสมมุติว่าตัวละครมันต้องกลับมาอยู่บนโลกปัจจุบันแล้วอ่ะโลกที่เคยอยู่อ่ะมันจะรู้จักกันไหมมันจะจำกันได้ไหมแล้วมันจะตามหากันเจอไหม เพราะมันรู้จักกันแค่ชื่อว่าปืนกับทะเล แล้วมันจะไปหาคนคนนี้บนโลกที่ไหนอ่ะเออนี่คือแบบ คอนเซปต์ที่มันน่าสนใจมากๆว่าเขาจะหยิบขึ้นมาเล่นยังไงเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าตอนที่เขามาอยู่บนโลกนี้แล้วแล้วเขาใส่เสื้อเพื่อต่อไปตามหาคนน่ะ แล้วเขาจะใส่เสื้อเหมือนกับว่าใครรู้จักผมให้ทักอ่ะซึ่งมันแบบ เออมันน่ารักมากนะมันเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของที่เขาเอามาเล่นในเรื่องนี้ว่าเออแบบเขากำลังตามหาคนที่รู้จักเขาอยู่เพื่อที่จะรู้ว่าเขาเชื่อมโยงกับใครอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยมันมีมันมีหลายๆมิติที่แบบโหพูดเลยว่าหยิบเอามาเล่นได้ ได้เยอะเลยอะแล้วทำให้เราแบบว่าไปกันไม่ถูกทางได้เลยแล้วแล้วก็น่าจะทำให้มันสนุกมากๆด้วยอะอืมเรารู้สึกว่าเราคาดหวังกับเรื่องนี้มากนะเราจะเห็นการแสดงที่แบบ เรารู้สึกว่าตอนแรกเรากังวลกับการแสดงของจิมมี่กับซีมากว่าจะเป็นยังไงแต่พอเราเห็น trailer เรารู้สึกว่าเราคลายกังวลไปละ เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้น่าสนใจแล้วตัวเขาเล่นออกมาได้รับได้ได้ลื่นไหลมากๆในหลายๆซีนสำคัญสำคัญที่เราเห็นนะรู้สึกว่าเสน่ห์ของเขาสองคนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมัน shine มากๆมันแบบมัน shining นะมันแบบมันมันดีอ่ะเออเวลาเขาอยู่ด้วยกัน อ่ะและกำไรของคนดูคืออะไรเราได้ดูโอมณนนท์อีกรอบนะครับผมและได้ดูโอมณนนท์ในบทที่ สลับสลับกันด้วยแบบนี้มันน่าจะทำให้เราเห็นอะไรต่างๆที่เป็น character ที่มันน่าสนใจของของโอมกับณนนท์ที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ความน่าสนใจของมันอย่างหนึ่งที่เราพูดมาพูดเลยก็คือว่าเราจะเห็นการเล่นคู่ขนานนะเราเชื่อว่าพี่เอ็กซ์ต้องถ่ายสอง take สลับกันหลายๆอันน่ะเพราะฉะนั้นก็คือจะเห็นอาจจะเห็นเหมือน โอมสลับกับซีเห็นตัวจิมมี่สลับกับตัวณนนท์อย่างเงี้ยในบทเดียวกันสายตาเดียวกันอย่างเงี้ยมันเป็นความท้าทายมากๆนะโอมณนนท์เราไม่ค่อยห่วงเพราะสายตาเขาเป๊ะอยู่แล้วแต่ปัญหาคือโอมณนนท์ต้องต้องไม่เก่งเกินหรือไม่แสดงใหญ่เกินจนจิมมี่กับซีตามไม่ทันหรือโอมณนนท์จะต้องลดลงมาเพื่อให้ซีซีเพื่อให้เท่ากับซีกับจิมมี่หรือซีกับจิมมี่ต้องขยายให้ตัวเองใหญ่ขึ้นเพื่อให้เท่ากับโอมของณนนท์คือมันต้องหาความพอดีตรงกลางให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันยากมากๆเราคิดว่ามันจะเป็นบททดสอบเลยแหละว่าถ้าคนดูซีรีส์เราต้องเชื่อนะว่าคุณเป็นคนคนเดียวกันแล้วจะเชื่อได้ไหมถ้าเขาทำให้เชื่อได้ตรงเนี้ยคือสอบผ่านแล้วมันจะปังมาก ดูจริงจังเนาะแต่รู้สึกว่า มันโคตรดีว่ะรู้สึกว่าไม่ผิดหวังถามว่าขนลุกเหมือนเดิมไหม ขนลุกไม่เท่าตอนดู teaser pilot เพราะด้วยความที่เพลงข้างกันมันบิวเรามากแต่มันอันนี้ขนลุกอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ขนลุกได้แบบ คือตอนที่ดู teaser pilot อ่ะจะขนลุกแบบจะน้ำตาไหลแต่อันเนี้ยดูแล้วขนลุกแบบเฮ้ยมันแบบ มันได้ว่ะเฮ้ยมันใช่ว่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่เพลงมันเป็นเพลงที่น่าจะถูกแต่งขึ้นมาใหม่แล้วก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งในนี้ที่ร้องเพลงประกอบนะครับผมก็เลยคิดว่าแบบเออจังหวะมันเลยไม่เหมือนตอนที่บิวเท่ากับเพลงตอนข้างกันแต่ ความที่เขาตัดซีนมาดีเลือกซีนมาทำ trailer ดีมันทำให้เราขนลุกไปอีกแบบนึงเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเรากำลังดูอะไรอยู่อะไรเงี้ยคือแบบ สุดๆ อ่ะ รอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้พี่แอบ reaction ด้วยนะครับผมจะเริ่มมี สอง คนนะครับมานั่ง reaction ด้วยกันนะครับไม่ใช่พี่แอมคนเดียวนะ เรื่องนี้ก็จะมีคนมาช่วยวิเคราะห์มาช่วยพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็นิยายไม่อ่านแน่นอน เพราะถ้าอ่านแล้วทีไรจะวิเคราะห์ผิดทุกที แล้วก็ไม่เสียอรรถรสในการที่จะดูนะครับผมเพราะคิดว่ามันจะไม่ตรงตามนิยาย อืมด้วยสไตล์ จี เอ็ม เอ็ม เอานิยายมามีการปรับเยอะนะครับผมนิยายน่าจะแต่งแบบหนึ่งแล้วก็ตัวซีรีส์น่าจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามทุกเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องนี้กับทางเราช่อง ATH Channel นะครับ กด Subscribe รอไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนซีรีส์ on วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผม ดูพร้อมกันทั้งโลกทาง YouTube Channel นะครับผม วันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย